แบบใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นถนนใหญ่เลยพอพอดีมีลูกค้าถามเหมือนกันค่ะว่าแก้ยังไง
อืม อ่ะ สามสามแพร่งใหญ่สมมติอันเนี้ยคือตัวลูกค้าถูกไหมอันนี้เป็นถนนเมนแสดงว่าตัวอาคารของเขาอะรับทั้งเส้น
ใช่ค่ะ
ถูกไหมรับทั้งเส้นวิธีการต้องถามว่าแนวเนี้ยของเขาเขาใช้ทำอะไร
รับเลย ค้าขายค่ะ
แนวนี้คือค้าขายต้องถามว่าขายอะไร
ขายโทรศัพท์แล้วก็ขายเครื่องสำอางค่ะ
ขายโทรศัพท์เครื่องสำอางเพราะฉะนั้นเขาจะต้อง soft เขาจะต้อง soft โดยการที่ว่าอาจจะทำตรงเนี้ยมีป้ายป้ายร้านเขาต้องชัด
ค่ะ
แล้วไฟจะต้องสว่างแค่นี้เองจบถูกไหมพอกลางคืนปุ๊บคุณเปิดไฟพอคุณเปิดไฟปุ๊บทุกคนรู้เอ้ยมีจุดให้เราระวังนะแต่จุดที่เราระวังนี้เป็นอะไรแม่งมีชื่อด้วยแสดงว่ามันทำธุรกิจอะไรกลายเป็นว่าเขาอะ
อืม จะเด่นทางด้านนั้น
จะเด่นทางด้านนั้นแล้วก็เอากระแสของธาตุลมตีอัดเข้าไปลูกค้าเพียบ
อืม